วันนี้วันอะไรเธอจำได้ไหม วันพุธทำไมหรอ เธอจำไม่ได้จริงๆด้วย แล้วมันวันอะไรล่ะ เธอก็บอกมาสิ วันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปีที่เราคบกันไง มันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับฉันมากเลยนะ แค่นี้เธอก็ต้องลืมด้วยเหรอ เธอมิวกี้ทำไมต้องร้องไห้ด้วยเนี่ย เราไม่ชอบน้ำตาผู้หญิงเลย เธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่น่ารำคาญจริงๆ ฉันไม่อยากคุยกับเธอแล้ว ไปดีกว่า ไม่นะอย่าไป เรามาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน ไม่อยากคุยแล้วคุยไปเธอก็งี่เง่าเอาแต่ร้องไห้ ฉันรำคาญ ฉันไม่ร้องแล้วก็ได้ เรามาคุยกันก่อนนะ โอ๊ยรำคาญเว้ย ไปแล้ว ทำไมไม่รับสายเนี่ย หายไปไหนของเขานะ รับสายฉันสิ รับสายแล้ว โทรไปก็ไม่รับ ส่งข้อความไปก็ไม่อ่าน ฉันจะเป็นบ้าตายอยู่แล้ว อะไรของมิวกี้วะเนี่ย ดูสิ โทรมาตั้งหลายสาย แล้วก็ส่งข้อความอะไรมาก็ไม่รู้ ดูสิ ยาวเหยียดอย่างกระเรียงความ ใครจะไปอ่านไหว ไม่รู้ว่าเราทนคบกับแฟนแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย ออกมาเดี๋ยวนี้นะ เธออยู่บ้านหรือเปล่า นั่นใครมากดกิ่งหน้าบ้านเราอะเธอเองเหรอมิวกี้ มาบ้านฉันทำไมเนี่ยก็เธอไม่รับสายฉันน่ะ ฉันเป็นห่วงเธอมากรู้ไหม ก็เลยมาหาถึงที่บ้าน ฉันก็มีโลกส่วนตัวของฉันนะ จะให้ฉันคุยกับเธอทั้งวี่ทั้งวันเลยเหรอ เธอยังรักฉันอยู่ไหม ฉันพูดตรงๆนะมิวกี้ ฉันไม่รักเธอแล้ว ฉันเบื่อเธอ ยิ่งเธองี่เง่าเอาแต่ใจแบบเนี้ย ฉันยิ่งคิดถูกว่าไม่ควรมอบความรักให้เธอ นับจากเนี้ยเราเลิกกันเถอะ ไม่นะ ฉันรักเธอมาก เธอจะทิ้งฉันไปแบบนี้ไม่ได้นะ ก็เธอนิสัยแบบเนี้ยใครจะคบเธอได้ล่ะ ไม่นะ เธออย่าทิ้งฉันไป ฉันไหว้ล่ะ ให้ฉันทำอะไรฉันก็ยอม ให้ฉันก้มกราบเท้าเธอก็ได้ ขอแค่เธออย่าทิ้งฉันไปเลยนะ เธออยากทำอะไรก็ทำ แต่นับจากนี้ฉันจะไม่กลับไปคบกับเธออีกแล้ว ลาก่อน ไม่ มิวกี้เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะลูก ทำไมช่วงเนี้ยหนูดูเหม่อๆจังเลย หนูโดนแฟนบอกเลิกค่ะแม่ ไม่เป็นไรนะจ๊ะลูก มันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์โลก ที่ทุกคนต้องเจอทั้งความสมหวัง ความผิดหวังปะปนกันไป คิดซะว่าลูกกับเขามีบุญวาสนาต่อกันแค่นี้นะจ๊ะ หนูคิดแบบนั้นไม่ได้ค่ะแม่ หนูรักเขา หนูอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา ไม่เอาลูกไม่พูดแบบนี้ แม่รักลูกมากลูกก็รู้ ถึงเขาจะทิ้งลูกไปแต่แม่จะอยู่กับลูกเสมอนะดูสภาพลูกสาวแม่ช่วงนี้สิ ผอมมากเลย เดี๋ยวแม่ไปหาอะไรมาให้กินนะจ๊ะ ในเมื่อเขาไม่อยู่ในชีวิตเราแล้ว เราก็ไม่รู้จะอยู่ต่อไปทำไม ขอตายดีกว่า มิวกี้ลูกแม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะจ๊ะ มิวกี้ทำอะไรอะ เอามีดมาให้แม่เดี๋ยวนี้เลยนะ แม่หนูคิดถึงเขา หนูอยากให้เขากลับมารักหนูเหมือนเดิม มิวกี้ลูกฟังแม่นะ คนจะไปรักให้ตายยังไงเขาก็ไปอยู่ดี ลืมๆเขาไปเถอะผู้ชายคนนั้นน่ะ มันไม่ดีคู่ควรกับลูกของแม่เลยสักนิด บนโลกมีผู้ชายเหลืออีกเป็นล้านๆคน มันต้องมีสักคนสิที่รักลูกแม่จริง เริ่มต้นชีวิตใหม่นะลูกเชื่อแม่ ต่อไปนี้มีดกรรไกรของมีคมต่างๆ แม่จะเก็บออกให้ห่างตัวลูก เพื่อไม่ให้ลูกเอาไปทำร้ายตัวเองอีก มิวกี้ลูกพูดอะไรหน่อยสิ โหลูกแม่น่าสงสารจริงๆเลย เดี๋ยวแม่แวะมาดูหนูใหม่นะลูก ฉันอยู่ไม่ได้จริงๆถ้าไม่มีเขาฉันขอตายดีกว่า สงสารลูกจังเลยทำไมนะลูกของฉันถึงเป็นเอามากขนาดนี้ เสียงอะไรอะหรือว่ามิวกี้ <coughs> มิวกี้ลูกหนูจะทำแบบนี้ไม่ได้นะมิวกี้ทำไมหนูทำแบบนี้ล่ะลูกแม่ทุกข์ใจมากเลยนะที่ลูกเป็นแบบนี้ โธ่มิวกี้ลูกแม่ ตอนนี้ลูกของฉันกลายเป็นคนเสียสติไปแล้วจากคนดีๆต้องกลายเป็นคนบ้าทำลายตัวเองตลอดฉันทุกข์ใจเหลือเกินที่ลูกเป็นแบบนี้เพราะแกไอ้ผู้ชายเลวที่ทำให้ลูกของฉันเป็นแบบนี้แกไม่ได้อยู่ดีมีสุขแน่คอยดูนะฉันจะแก้แค้นแก